ครับผมผมแรลลี่นะครับ วันนี้เรามาที่เสม็ดนะครับ เรา
มาได้ไง
มาได้ไงนะเออ นี่เราเอาเครื่องดนตรีมาครบแล้วครับ
ค่ะ
นี่ครับหมอครับดูครับ
เต็มครับ
เต็มครับ สบายมาก ดูครับบรรยากาศตอนแรก
นี่ครับ
อันนี้
ไอตัวแสบครับ
แอบครับ นี่ครับเครื่องดนตรีสามชิ้นครับจะทำเครื่องดนตรี
ขอดูหน้าหน่อยนะคะ โอเค เอาไงคะ
นะครับ มโหรีพร้อมนะครับ
ขอนะคะ
เฮ้ยมันไม่ตื่นอ่ะ
ตายปะวะ
ขออีกสักหนึ่งขอรัวๆรัวๆว้า
ไม่ตื่น
เป็นไง เฮ้ย
นี่มันคนหรือศพเนี่ย
ผู้ชายคนนี้คือแบบ จูน้ำลาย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 
ไอ้เหี้ยหลับลึกแล้วเนี่ย
ไอ้เย็ดเป็ด
ดูดูดูท่าเขาหนีบบุหรี่ด้วยนะ
อันน่ะ
โอ้โห กำลังโยย
เจอแล้ว
เดินยัง เอ้ย เออได้ได้ได้
จะไหลนะฮะ
เออได้ได้
เออ
โอ้โห
โอ้โห ละเชื่อเลย
เอาไงอะ เอาไงอะ
เอาไปฉี่เลย
เอาไงอะ
ไปถ่ายรูปกลางทะเลด้วยเอาไปด้วย
เอาไง
เอาหมอเอาแค่ไปถ่ายรูปเฉย
ไรเนี่ย
ปล่อยแม่ง เหยียดเลยอ่ะ
ว่างี้เหรอ เอาไง
พัดก่อนพัดก่อนพัดก่อนครับ